แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้หมวยมาทำแกงเห็ดให้กินกันค่ะ พริกที่หมวยตำไว้นะคะ มีพริกแห้งกับหอมแดงแล้วก็เกลือค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยผักติ้วอ่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ ใส่เข้าไปค่ะ ผักติ้วนี่เวลาเขาโดนน้ำร้อนเขาจะหอมกลิ่นของผักติ้วเข้ามานะคะ ตามด้วยเห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ในเมืองนะคะ ก็จะหากินพวกเห็ดโคนเห็ดอะไรก็จะหากินยากหน่อยเนาะ เราก็มาดัดแปลงเอาเป็นเห็ดฟางกินกันค่ะ รสชาติก็คล้ายๆกันค่ะ อร่อยเหมือนกันนะ อันนี้เดือดแล้วเดี๋ยวหมวยปรุงค่ะ ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ แล้วก็ตามด้วยรสดีค่ะ แล้วตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ อันนี้หมวยจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าจะมีเกลือกับน้ำปลาร้าเค็มอยู่แล้วนะ เดี๋ยวทีนี้หมวยจะชิมนะคะ หอมมากค่ะ หอมใบผักติ้วนะคะ อร่อยมากยกนิ้วเลยค่ะ ตามด้วยใบแมงลักนะคะ เด็ดไว้เรียบร้อย เห็นไหมคะ ใส่เข้าไปค่ะ หอมใบแมงลักมาก ถ้าใครมีผักชะอมก็ใส่ได้นะคะ นี่หมวยจะให้ดูนะคะ ใกล้ๆ น่ากินมากค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนทำทานได้นะคะ ทำกินได้นะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ